ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางกาญจนาเรืองช่วย อายุ 78 ปี อดีตเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช ปัจจุบันเป็นนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัด เรายึดตามคุณธรรม 5 ประการ ซึ่งดิฉันก็ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเลยเรื่องนี้ คุณธรรม 5 ประการนี้ก็คือพอเพียง การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ประหยัดอดออม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ตลอดเวลาเลย วินัยดิฉันจะมีวินัยต่อตนเอง ทุกเรื่องจะเป็นคนตรงต่อเวลา แล้วก็เคร่งครัดต่อตนเองเสมอ วินัยแล้วสุจริต ดิฉันเป็นนายกพุทธสมาคมนครศรีธรรมราช จะทำงานทุกครั้ง จะต้องมีการปรึกษาหารือ จะต้องโปร่งใส มีความซื่อสัตย์สุจริต รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ความซื่อสัตย์นี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคนเรามีความซื่อสัตย์แล้ว จะรับการยอมรับจากคนอื่น สำหรับการจิตอาสานั้น ตั้งแต่รับราชการจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ดิฉันจะเป็นวิทยากร ให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน สตรี สถานศึกษา ในวิชามารยาทไทย คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะการพูด การพัฒนาบุคลิกภาพ สำหรับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนั้น ได้รับประทานโล่จากพระองค์เจ้าโสมสวลี ลูกผู้มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ เพราะฉะนั้นความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญูกตเวที จะอยู่ในความรู้สึกของดิฉันตลอดเวลา สำหรับเกียรติคุณและคุณงามความดีที่ได้รับนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พิจารณาคัดเลือกให้ดิฉันเป็นคนดีศรีจังหวัด โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้ให้กำลังใจในการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัด ธรรมะสวัสดีค่ะ